น้องจี แม่กินหลายๆเลย
หลานพาไปจอดที่ปั๊มได้ก็ตั้งแต่วัดปลาดุกต่อวัน
แม่แล้วมากินปลาดุกแต่ผมบ่ค่อยมาก
ไปอิ่มบ่เนาะกูนี่ว่า ปลาดุกสองตอน 50 บาทป้าดเขา
ผมบ่ค่อยมากปลา
แม่นบ่ล่ะนะ
บอกแม่รัดไปก็บ่ฟังนะรัด
ลัดไปเป็นนั่งก็สั่งผัดปลาดุกได้สองตอนเหมือนกัน
อืม
ได้แล้ว มันปั๊มไหนลูก
แซ่บบ่กับข้าวอร่อยไหมแม่ อุ้ย อืม ช่วยหน่อยครับ สั่งความเสียหายให้เพิ่นละวัน ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนเก้าอี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเอามาถึง
พี่น้อง งานงอก
พี่น้องบ่สิได้ใช้ทำไรร้านเพิ่นแล้วบาดเนี่ยเอาไปนั่งจ้ะ ว่านั่งความซะแล้วล่ะ <laughs> จริงดู
งานเข้าแล้ว
สวัสดีทั้ง 3,100 ท่านนะครับผม
เออขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ
หมู <laughs> เพจแม่แตนนี่ครับ เปิดได้จักเดือนแล้วเปิดได้พอเดือนไป
ได้เดือนกว่าได้เดือนเดียว
ก็ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามอยู่เพจนี้เลยครับผม เมื่อนี้ถือว่าทุกคนเลยแบบ 3,000 คนนี่มานั่ง รายล้อมกินทานข้าวด้วยกันนะครับ กินข้าวแล้วก็สิเข้าไปหลังเวที เมื่อนี้เป็นมื้อได้พักผ่อนครับเพราะว่ากลางวันผมไม่ได้มีงาน มื้อคืนนี่เลิกตี 4กลับมาถึงนี่ตอนประมาณ6 โมงเช้าครับก็หลับยาวเพิ่งตื่นนี่แหละครับ ครับ
เอาฟัง มานา มาได้พี่น้องกับเขาครบแล้วมันบางอย่างหลายปลาลุยสวนน่าอร่อยจังเลยค่ะ
เริ่มเบา
ต้มยำก็อร่อยค่ะ
เริ่มเบาไทยเป็นแล้วที่มา
เอาเว้าเป็นอยู่
ไปกรุงเทพมาหามือว่าหันเบาไทยเลย
ไม่ ไม่ท่านได้บอก